เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามาชมรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะนี่เลยสวยๆเลยเป็น Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ครับลูกค้า คันนี้นี่ของแต่งมาให้แบบแน่นๆ สวยๆเลยนะครับผมนะอ่าชุดสีนะเป็นสีเหลืองดำสวยๆแบบนี้เลย เครื่องยนต์เดิมๆนะฮะจากโรงงานนะเป็นเครื่อง ซี พี ทู นะครับลูกค้านะสวยๆเลยโช้คแต่งมีการล้มมาให้มีอกล่างแต่งมาให้นะครับรถสวยๆเลยอ่ามีชิลหน้านะฮะมือเบรกมือคลัตช์ที่จับโทรศัพท์กระจกปลายแฮนด์นี่คือมาครบแล้วครับผมคันนี้สวยๆเลยนะคันนี้เป็นระบบดิสหน้าคู่นะฮะระบบเบรก เอ บี เอส ใช้ทำงานได้ปกติเลยครับลูกค้าโดยรวมรถสวยครับสภาพดีมากๆเลยนะฮะใครที่กำลังหา เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ขับอยู่นะตัวแรงของค่าย Yamaha นี่ต้องเจ้าคันนี้เลยนะครับผมนะอ่าเครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบครับท่อของ เอส ซี Project นะฮะทรงสวยๆเฟี้ยวๆเลยนะครับคันนี้ได้กันดีดแต่งมาให้ด้วยนะฮะท้ายสั้นนะสวยๆนะฮะเจ้าคันนี้เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ มีไล่น็อตทองมาให้บ้างนะฮะเจ้าคันนี้ หน้าจอเฟี้ยวมากเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน โลครับลูกค้าเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันหน่อย อ่าสตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องครับผม โดยรวมรถสวยฮะพร้อมขับขี่ใช้งานเลย เสียงเร้าใจมากนะเสียงโคตรโหดเลยนะครับเจ้าคันนี้ หากใครสนใจเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะอ่าหากใครสนใจนะช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ